บอกว่าโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะสำหรับหัวท่อจ่ายน้ำดับเพลิงจมถนนกลางเมืองนครราชสีมา
อืม
ซึ่งทางผู้รับเหมาเนี่ยมีการเทผิวถนนใหม่ทับ ด้านเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ ก็แจ้งว่าเป็นหัวท่อเดิมรอการรื้อถอนนะคะกำลังเร่งทยอยเก็บงานก่อนที่จะส่งมอบอยู่ค่ะ จากกรณีที่เพจ Facebook Drama Addict นะคะ ได้มีการโพสต์ภาพ หัวท่อจ่ายน้ำประปาบนถนนแห่งหนึ่งค่ะ ระบุบอกว่าอยู่บนถนนสุรนารายณ์ซอยสาม ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ พร้อมกับเขียนข้อความว่าชาวบ้านแจ้งมาจากแถวสุรนารายณ์ซอยสามที่โคราช รบกวนหน่อยนะคะรบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขด้วยนะครับนะคะ ซึ่งก็เป็นภาพหัวท่อจ่ายน้ำประปาดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่บนถนนที่ปรับปรุงเทคอนกรีตใหม่ โดยก็มีการเทคอนกรีตราดรอบหัวท่อจ่ายน้ำดับเพลิง ก็ทำให้เห็นหัวดับเพลิงเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากพื้นถนนเพียงแค่ไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถจะเปิดจ่ายน้ำได้ ก็ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เพียง สอง วันนะคะ มีการเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบเดียวกันขึ้นที่ถนนเดชอุดมซอย สิบสี่ ใช่ไหมคะ เขตเทศบาลนครนครราชสีมา
อืมใช่ครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะ ได้เข้าไปรื้อถอนแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับถ้ามองเห็นแบบนี้ฮะอันนี้เนี่ยจะแตกต่างจากในส่วนของซอยสิบสี่ที่ถนนเดชอุดมนิดหนึ่งนะฮะอันนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเทถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำแต่เขาก็แจ้งมาแล้วนะฮะว่าอันนั้นก็คือยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะมารื้ออีกครั้งแล้วก็มีการรื้อถอนไปเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์ซอยสามนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือภาพที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีการเอาไม้นะไปไปปักไว้เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าอย่าเข้ามาใกล้บริเวณนี้แต่เมื่อสักครู่นี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยพอภาพเป็นกลางคืนค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว
อือฮึ ค่ะมองไม่เห็น
นะครับชาวบ้านในซอยเขาก็กังวลนะฮะว่ารถที่ผ่านสัญจรไปมาอย่างภาพเนี่ยฮะก็อาจจะมองไม่เห็นก็เป็นไปได้ก็มีการร้องเรียนผ่านสื่อต่างๆจนกระทั่งนะฮะก็มีเรื่องมีราวกันอยู่ที่ทางโซเชียลนะฮะทางดราม่าแอดดิกก็มีการไปโพสต์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องตามที่คุณลนลาได้เล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเนี่ยก็สอบถามไปยังเทศบาลนครนครราชสีมาทางเทศบาลนครนครราชสีมาก็มาชี้แจงแล้วนะฮะเขาบอกอย่างนี้ว่าขณะนี้เนี่ยทางเทศบาลเนี่ยได้ดำเนินการว่าจ้างผู้รับเหมาดำเนินโครงการปรับปรุงพื้นผิวจราจรบนถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะฮะโดยปรับปรุงเทพื้นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมกับเดินระบบประปาใหม่ทำให้ถนนบางจุดยังไม่ได้มีการรื้อถอนหัวท่อจ่ายน้ำดับเพลิงเดิมออกนะฮะตามภาพที่เห็นตอนนี้เพราะการดำเนินโครงการเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จและยังไม่มีการส่งมอบงานซึ่งภาพหัวท่อจ่ายน้ำประปาที่โผล่พ้นถนนมาเพียงนิดเดียวนั้นเป็นหัวท่อเดิมนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะที่กำลังรอการรื้อถอนขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทยอยเก็บงานและจะได้รื้อถอนหัวท่อจ่ายน้ำดับเพลิงเดิมที่ไม่ได้ใช้งานออกแล้วออกออกไปให้หมดนะฮะโดยเร็วที่สุดอย่างนี้ดีกว่าในมุมมองนะผมมองว่าน่าจะรีบรื้อก่อนที่จะมีการเทนะเพราะว่าดำเนินการถ้าเป็นปล่อยให้เป็นอะไรขึ้นมา
ค่ะ อือฮึ อื มค่ะ ค่ะ
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็จะไม่คุ้มกันนะก็วิงวอนไปยังเทศบาลนะฮะก็ช่วยกันจัดการ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ถนนหลายสายในตัวเมืองโคราชก็จะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างนะครับ
อา
อ่าก็กำลังเร่งแก้ไขกันฮะ
ใช่ค่ะ